สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาภาษาไทยเรามาเรียนรู้เรื่องคำที่มีฤรือกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ คำที่มีฤสามารถออกเสียงได้3แบบค่ะ คือ ออกเสียงฤออกเสียงริ แล้วก็ออกเสียงเรอนั่นเองค่ะ เรามาดูคำที่มีฤกันนะคะ อ่านออกเสียงฤเมื่ออยู่หน้าคำหรือผสมกับพยัญชนะคอควาย นอหนู พอพาน มอม้า หอหีบ เช่น ฤดู อ่านว่าฤดู ประพฤติ อ่านว่าประพฤติ พฤษภาคม อ่านว่าพฤษภาคม หฤทัย อ่านว่าหฤทัยค่ะ เราก็มาดูคำที่มีฤกันต่อเลยนะคะ อ่านออกเสียงเป็นริค่ะ เมื่อผสมกับพยัญชนะกอไก่ ตอเต่า ทอทหาร ปอปลา สอศาลา สอเสือ เช่น ฤทธิ์อ่านว่าฤทธิ์ ทฤษฎี อ่านว่า ทฤษฎี อังกฤษ อ่านว่า อังกฤษ ตริน อ่านว่า ตรินค่ะ ต่อมาคำที่มีฤแต่อ่านออกเสียงเรอ มีคำเดียวค่ะเด็กๆ คือคำว่าเลิก อ่านว่าเลิกค่ะ เรามาดูคำที่มีรือกันบ้างนะคะ อ่านออกเสียงได้หนึ่งเสียง คือรือ เช่น ฤาษี อ่านว่าฤาษีค่ะเด็กๆ เราก็มาฝึกอ่านคำที่มีฤรือ พร้อมเรียนรู้ความหมายกันเลยนะคะ พฤษภาคม อ่านว่าพฤษภาคม หมายถึง ชื่อเดือนที่5ของปีนั่นเองค่ะ หฤทัย อ่านว่าหฤทัย หมายถึง หัวใจค่ะเด็กๆ ประพฤติ อ่านว่า ประพฤติ หมายถึงการกระทำ ดำเนินตน หรือการประพฤติตนนั่นเองค่ะ เรามาฝึกอ่านคำที่มีฤรือกันต่อเลยนะคะ พระฤหัสบดี อ่านว่า พระฤหัสบดี หรือพฤหัสบดี ซึ่งสามารถอ่านได้สองแบบนะคะ หมายถึงชื่อวันที่ 5 ของสัปดาห์นั่นเองค่ะ พฤศจิกายน อ่านว่า พฤศจิกายน หมายถึงชื่อเดือนที่ 11 ของปีค่ะเด็กๆ หฤโหด อ่านว่า หฤโหด หมายถึง ชั่วร้าย เลวทราม หรือใจร้ายนั่นเองค่ะ ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำที่มีฤรือกันต่อเลยค่ะ ฤดู อ่านว่า ฤดู หมายถึง ส่วนของปีซึ่งแบ่งโดยถือเอาภูมิอากาศเป็นหลักค่ะ ทฤษฎี อ่านว่า ทฤษฎี หมายถึง หลักการทางวิชาการที่ได้ข้อสรุปมาจากการค้นคว้า ทดลอง เพื่อเสริมข้อมูลในภาคปฏิบัตินั่นเองค่ะ ตริน อ่านว่าตริน หมายถึงหญ้าค่ะเด็กๆ มาดูกันต่อเลยนะคะ ฤกษ์อ่านว่าฤกษ์หมายถึง คราวหรือเวลาที่กำหนดหรือคาดว่าจะให้ผล ใช้เรียกดาวที่สามารถแผ่รังสีได้รอบตัวค่ะ อิทธิฤทธิ์อ่านว่า อิทธิฤทธิ์ หมายถึงอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ กฤษณา อ่านว่า กฤษณา หมายถึง ไม้หอมชนิดหนึ่ง ซึ่งมีสีดำค่ะ มาฝึกอ่านกันต่อเลยค่ะ ภาษาอังกฤษ อ่านว่า ภาษาอังกฤษ หมายถึง ภาษาของชนผิวขาวพวกหนึ่ง ที่อยู่ในเกาะทางทิศตะวันตกของทวีปยุโรปค่ะ คฤหาสน์ อ่านว่า คฤหาสน์ หมายถึง เรือน โดยมากหมายถึงเรือนขนาดใหญ่และสง่าผ่าเผยค่ะ มาอ่านกันต่อเลยนะคะสำหรับคำที่มีฤรือค่ะ นฤมล อ่านว่า นฤมล หมายถึง นาง ไม่มีมลทินค่ะ พฤกษา อ่านว่าพฤกษา หมายถึงต้นไม้นั่นเองค่ะ ฤาษีอ่านว่าฤาษี หมายถึงนักบวชผู้อยู่ในป่าค่ะ ค่ะ เรามาสรุปความรู้คำที่มีฤรืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ฤสามารถออกเสียงได้กี่แบบคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ 3 แบบใช่ไหมคะ คือคำที่ออกเสียง ฤ ริ แล้วก็เรอนั่นเองค่ะ ส่วนรือออกเสียงได้กี่เสียงคะ ถูกต้องค่ะ 1 เสียงนั่นเอง คือคำว่า รือค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับความรู้คำที่มีฤรือในวันนี้ ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวครูปูจะพาเด็กๆไปเล่นเกมกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมพร้อมกันเลยนะคะ
เกมทายคำจำความหมาย ชื่อเดือนที่ 5 ของปี หมายถึงอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องเลยค่ะ พฤษภาคมนั่นเองค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ ต้นไม้ หมายถึงอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ พฤกษานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรือนขนาดใหญ่ หมายถึงอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ คฤหาสน์นั่นเองค่ะ ต่อเลยนะคะ ปฏิบัติตนค่ะเด็กๆ หมายถึงอะไรคะ จำได้ไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ ประพฤตินั่นเองค่ะ คำต่อไปเลยนะคะ ส่วนของปีซึ่งแบ่งเอาภูมิอากาศเป็นหลักค่ะ หมายถึงอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ฤดูนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ หัวใจ หมายถึงอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ หฤทัยนั่นเองค่ะ ต่อเลยนะคะ นักบวชผู้อยู่ในป่าค่ะเด็กๆ หมายถึงอะไรคะ จำได้ไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะเด็กๆ นั่นก็คือฤาษีนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมายถึงอะไรคะ ถูกต้องค่ะ อิทธิฤทธิ์นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้เล่นเกมค่ะ สนุกใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ